เจ้าตอนนี้แอปเปิลก็อยู่ที่ร้าน ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตของประเทศเขานะเจ้าดูว่าเขากินหยังกัน ประเทศเขาเนาะ Tämä sama Suomessa miukka. ก็มีซูชงซูชินะเจ้าอ่ะฮะ กุ้ง เนี่ยอันนี้ถ้าจะดังอ่ะเพราะว่าตีฮิลตันก็เสิร์ฟอันนี้อ่ะเนี่ยเจ้า ที่ห้องเล่า นี่นะเจ้าอาหารดูดิ
Aber oben gibt's auch so ein bisschen
ซูชงซูชิทั้งหลาย มีข้าวตัว กุ้ง นี่ก็ อย่างนี้ ข้าวใส่อย่างบ่ฮู้อย่างนี้น่าจะปอเปี๊ยะก็ <gasps> ผัดมงอันนี้นี่น่าจะวุ้นเส้นนะเจ้า สปาเกตตีดีซอยอ่ะ <laughs> มาฮู้อ่านมาอยู่ นี่หอเจ้า ราคาก็ตามป้ายเนี่ยเจ้า ผักผลไม้อ๋อเขาจะ อันนี้คือเรียบร้อยเลยนี่เนาะ สะดวกตัว นี่ก็สลัด ผักเพิกอะหยัง โฮงแฮมทั้งหลาย ผลไม้หลากไม้ คอสตาริกาบราซิล ซีนาไชน่าเปรูส่วนมากแถบยุโรปจะมาทั้งเนี่ยเจ้าเหมือนกันเลยเหมือนที่ฟินแลนด์เลย มีโคโคนัทตัวนี่ อ๋อ 4 ยู 94 เซนต์ ผลไม้หลากไม้มีแตงกวาอันหยังก็ มะพร้าวแต่เป็นมะพร้าวแห้มะพร้าวแก่น่ะเจ้า แล้วก็อัน เป็นมะละกออุ้ยมีมะละกอด้วย แสดงว่าเขาต้องรู้ว่าคนเอเชียกินนี่ก็เบอร์รี่ทั้งหลาย ราคาก็ ปกติเจ้าอาหารถ้าเกิดแบบทำสำเร็จอย่างนี้แล้วมันจะ ราคาเขาก็ต้องปรับ อยู่แล้ว เพราะเขาปอกมาแล้วเขาก็กินแบบ ready to eat เลยประมาณเนี้ย นี่นะเจ้า อาหารบ้านเขา น้ำส้ม ขายน้ำส้มเป๋นขวด Mitä muuta haluat? แล้วก็คงต้องจั่งอะเจ้า หลายแบบหลายชนิดเลยเนาะ อิตาลีก็ต้องเนี่ย บ่พ้นเนี่ย สปาเกตตี พาสต้า พิซซ่า <laughs> ลงท้ายด้วย R ลงท้ายด้วย R <laughs> นี่ปลาหมึกนี่มันก็ อ๋อ เขาบรรจุแพ็คแล้วก็แบบทำหื้อแบบสูญญากาศมันอันเนี้ย หื้อเรียบอะเนาะ ขนมปัง แซนด์วิช อาหารสำเร็จ ขนมปังก็ขนมปังยาวนะเจ้า มุฟงมุฟฟิน ดูว่ามีของไทยก่อ มีของไทยไหม พวก มันก็ต้องมีของกะทงกะทิ <laughs> นี่นะเจ้า คนอิตาเลียนกิ๋นอะหยังกั๋นเนาะ เฮาก็จะได้ฮู้ได้หันเน่ โอริโอเหมือนกั๋น Excuse me. <laughs>
Ultimo.
Mitä?